ษตรและสหกรณ์
สวัสดีค่ะ แวะกันก่อนได้เลยนะคะ
กระทรวงเกษตรเขามีร้านข้างในเยอะเลย
สวัสดีครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับแวะมาที่บูธกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเรากันก่อนนะคะมาเล่นเกมตกปลาหัสาราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับแวะมาบูธกระทรวงเกษตรของเราได้นะครับ
นี่ร้านกาชาด งานกาชาด
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับบูธกรมการปกครองของเรานะคะจะเริ่มจำหน่ายบัตรนะคะ
เอาคนจากแปดริ้ว
ตอนช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่าห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
นี่ก็ร้าน
หรือว่าห้าโมงเย็นนะคะก็
โอวัลติน
สามารถที่จะเดินช้อปปิ้งกันก่อนได้นะคะ และก็ช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นมาพบกันที่บูธกรมการปกครองของเราค่ะ
กระแม
มาตักไข่ปลาชิงโชคนะคะ วันนี้ลุ้นรับของรางวัลมากมายเลยนะคะภายในบูธรวมถึงมาร่วมรับบุญกันทั่วหน้าด้วยค่ะ
กระทรวง
ค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการใช้บริการของสำนักทะเบียนนะคะ บัตรประจำตัวชำรุดหรือบัตรประจำบัตรประชาชนหมดอายุนะคะ สามารถแวะมาที่บูธได้เช่นกัน เพราะว่าเราได้ยกสำนักทะเบียนมาไว้ที่นี่แล้วนะคะ มีบริการต่างๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ จดทะเบียนสมรสนะคะ หรือว่าหย่านะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบคัดรับรองรายการสมรสแล้วก็ทะเบียนหย่าค่ะ แล้วก็มีการรับแจ้งการบริจาคอวัยวะรวมถึงรับแจ้งการ
ของเรานี่ยาวเป็นคิวเลย
ใช่
ทำบัตร
นะคะ
พิธีกรจะไม่มีที่
ประจำตัวประชาชน
น้อง
ยืนเลย
ใช่
การน้อง
ครับ
แล้วนะคะพิธีกรต้องหลบมุมนะคะ
การ
ใช่ครับนี่เราเว้นที่ไว้ถ่ายรูปของรางวัล
เพียงอยู่แล้วก็บัตรประชาชน
ใช่แล้ว
โอ้โ
แจก
ค่ะ
หมดอายุ
ห
เนื่องจากปีที่แล้วหน้าบ้านของเราแน่นมากปีนี้เราก็เลยเปิดหน้าบ้านกว้างเลยนะคะเพื่อให้ทุกท่านเข้าได้
ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้ยังเข้าได้แค่สองทางนะคะเดี๋ยวถ้าจะเดี๋ยว
ใช่ครับ
การการ
ถ้าพี่น้องประชาชนเข้าไปเล่นเกมเยอะ เราก็จะเข้าหนึ่งทางออกหนึ่งทางเพื่อความสะดวกนั่นเองนะคะ
เราค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่ไม่เบียดกันเข้าไปข้างในนะครับเราสามารถโชว์กันอย่างนี้เพราะว่า
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทครับ
เรามีกำลังใจ
อะไรออกอีกแล้วคะ
เอาให้ให้ร้อยหนึ่งให้ร้อยหนึ่ง